สวัสดีค่ะ มีดีมีคุณมีค่า ตอนนี้หม่าม้าจะพามีดีมีคุณมีค่า มาดูมหาลัยนะคะ ที่ตัวเองจะต้องมาเรียนนะ
เรียนภาษาด้วยเนาะ
ว้าว
กำลังสร้างนะ
เนี่ยกำลังสร้างนะ แล้วติดไฟแดงอยู่นะ
ผ่านโรงหนังที่มาดูกันนี้
ผ่านโรงหนังที่มาดู ผ่านทางรถไฟตึงๆนี่ใกล้มาก เห็นไหมตรงนู้น
มากเลย
นี่ไงคอริงคอเรต กำลังสร้างนะกำลังสร้าง เขาบอกจะเปิด ตุลานี้
กำลังสร้างจะมีคนสร้างอยู่ไหม
นี่มีคนก่อสร้างอยู่นะ
อ๋อ
เรานึกว่ามีโควิด การก่อสร้างจะชะงัก นี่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 
อ้าวเลี้ยวไม่ได้
ไม่ให้เลี้ยวก็ต้องตรงไปก่อน นี่ บริเวณมหาลัยนะ นี่ข้างในนี่ นี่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 
ใหญ่
เขากำลังก่อสร้างอยู่เลยนะเนี่ย นี่เลย โหก็ขับซิ่งมากเลยนะคะ
40เอง
ห่างจากบ้านป้าโผประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที
ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่โตมโหฬารเลยนะ จะเสร็จปลายปีนี้ ว้าวทางกลับบ้านเรา
แต่บ้านพี่
อันนี้เป็น Kroger ที่เรามาช้อปปิ้งนะใกล้ๆมหาลัยเลยนะ Kroger ที่เราเคยมาช้อปปิ้งซื้อของ อันนี้ก็แถวร้าน Ross นะคะ ที่เราชอบมาซื้อ
Five Below
Five Below อะไรพวกเนี้ย เนี่ยเห็นไหมใกล้นิดเดียวเอง
โรงเรียนยังเปิดอยู่นะโรงเรียนเด็กเล็กอ่ะ
โรงเรียนเด็กเล็กก็เปิดอยู่นะช่วงนี้
พ่อแม่เป็น พยาบาลเป็นอะไรก็ต้อง
CVS โอ้เห็นไหมใกล้ใกล้ ใกล้มาก25
ร้านอะไรนะที่แกชอบมาแถวนี้บ้างไอ้ร้านไหนนะที่เป็นร้านขนมปังอ๋อตรงนู้นตรงนู้นป้ายเหลืองขวามือ ขนมปังเปิดไหมอ่ะในนี่ไง เปิดอยู่ไหม อ๋อเปิดอยู่ open อยู่เลย
อ๋อ น้องอาจชอบ เขาไม่ชอบแล้วปิดร้านเขา
เนาะ
กินผิดอันมั้ง
เราก็ไม่ได้ชอบนะชอบเหรอ
ก็ต้องบอกอร่อยมีอีกไหมไง อาจชิมมันแบบพริกหรือเปล่า แบบไส้กรอกอ่ะเออ
พริกไหมไส้กรอก
ต้องอาจชอบอะไรก็ได้ช่างเป็นไส้กรอกอะ เราก็จะผ่านแถวทางรถไฟแล้วก็บ้านผีนะคะ
ใช่
นี่มาม่าทำงานอยู่ตรงนี้เองเห็นไหมใกล้มากเลย 21 นาที
เนี่ยตรงฟิตเนสตรงเนี้ยเนาะข้างฟิตเนส
7 นาทีจากมหาลัยมา Sticky Rice อ่ะ
อืม
ก็จาก Sticky Rice ไปบ้านเราก็ประมาณ5 นาที
ใช่
ก็10 นาทีอ่ะ11 นาที
เออ
เนี่ยเห็นแล้วข้างหลังไหมมาม่าทำงานตรงนี้
แป๊บ เออ
ใกล้เอง
พี่ดีก็มาทำงานเนาะ
อันนี้บ้านผีเนี่ยปั่นจักรยานแล้วมาม่าก็มาทำงาน ต่อไปมีดีก็มาทำงานแล้วก็ไปมหาลัย
ใช่มีดีเคยหลอยมากับน้องน้องอาจขี่จักรยานจำได้ไหม
เออ นี่ช่วงนี้เขาก็พาหมามาเดินนะคะคุณลุง
เออ คุณลุงอะไรล่ะเขาคงไว้เขาเฉยๆ ไว้เขาเลยดูแก่
บรรยากาศดีดี ทางลัดนะคะทางลัดโหชอบ
อืมชอบชอบ
ทางธรรมชาติมา Country road
Take me home
take me home to the place
โอ้เติมน้ำมันมาเดือนหนึ่งละ
I belong นี่เติมน้ำมันมาเดือนหนึ่งแล้วยัง
แค่ครึ่งถังอ่ะ
ผ่านไปครึ่งถังเพราะไม่ออกไปไหนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาซื้อบ้านอยู่อเมริกากันนะคะลูกๆเตรียมตัว
เอเมนเอเมน
พระเจ้าบอกมาจะได้มาอยู่ที่นี่นะ
เอเมนเอเมน ใช่ เอเมน
โอเค บ๊ายบาย เห็นมหาลัยแล้วใช่ไหมบาย
บาย